ก็เพชรนะ ก็จะมาอยู่ในช่วงรายการ ตอกติ๊กตอก Q Q and A โดยเพชรกยนะ เออ ใจจริงก็ไม่รู้ว่าชื่อนี่ดีไหมนะ แต่ว่า เออมืออยู่ก็แวบเข้ามาก็เลยลองดู อ่ะโอเค ส่วนใครมีชื่อที่มันดีกว่านี้ก็ เอ้ย สามารถแนะนำได้นะ โอเค ก็ผมก็ได้ตั้งคำถามอะเนาะในกลุ่ม เนโบว่า เออเฮ้ย เนี่ยคนอยากเล่น Necro เนี่ยอยากรู้อะไรบ้าง อ่ะโอเค ผมเลยขออนุญาตหยิบยกสองคำถามขึ้นมา เพื่อที่จะมาพูดคุยกันว่า เออ เฮ้ย เป็นยังไง อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มที่คำถามแรกกันก่อน ก็เป็นคำถามของคุณวุฒิไกรพี่มาเนาะว่า เออ เฮ้ย อยากรู้ว่าแต่ละคนอัพ golem ดินเต็มกันไหม แล้วอัพ golem mastery กันเท่าไหร่ แล้วแบบไหนดีกว่า อ่ะโอเค เดี๋ยวผมแนะนำในมุมผมเลยแล้วกันเนาะ ผมจะอัพโก K golem แค่แปดนะ K golem แค่แปด แต่ผมจะมาลงที่ golem mastery เต็ม อ่ะ เราดูที่ base ยี่สิบอะเนาะ โอเค เพราะ อ่ะ แล้วก็นี่เป็นในมุมผมเนาะ เพราะ อ่า synergy ของ อ่า K golem เนี่ย อืม ก็คือ golem เลือด แล้วก็ golem เหล็ก อ่ะ ทีนี้นะ คุณจะดูที่ คุณดูที่บัตร golem บวกเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ iron golem บวกเกราะ อืม ทีนี้ถ้าสองตัวนี้มัน อ่า synergy มันเก่งขึ้นอ่ะ คือ golem mastery มันเยอะขึ้น ก็แสดงว่ามันก็จะเลือดเยอะขึ้น จะเก่งขึ้นอะไรอย่างนี้ ทีนี้มันก็เลยจะส่งผลให้ K golem ของของคุณเนี่ย ก็จะโหดขึ้นไปด้วย โอเค เหมือนอัพหนึ่ง skill ได้ได้สามคุณประโยชน์อะไรประมาณนี้ ก็นี่เป็นคำแนะนำของผมเนาะที่จะให้คุณให้คุณวุฒิไกรโอเค ก็ประมาณนี้สองเนาะของคุณสลัรัตน์โอเคเอ้ยผมขอโทษแล้วผมอ่านชื่อตรงโบเพชรโทใช่ไหมครับเฮ้ยถ้าถ้าผิดยังไงสามารถคอมเมนต์ได้เลยเนาะโอเค ก็เขาถามว่าเฮ้ยแนวทางชุดสวมใส่ของเมอร์ก็คือทหารนะเนาะแบบ on budget ครับ ให้ support damage ของเรากระดูกด้วย ตอนนี้ไม่รู้ว่าควรบิวไปทางไหนดี เอไอศัพท์คำว่า on budget นี้แปลแปลว่าอะไรครับ แต่ว่าถ้าถ้าเป็นถ้าผมจากอ่านจากคำถามนี้ก็ถามประมาณว่าเออแบบแนวทางของตัวลูกน้องอะเนาะที่จะช่วยให้กระดูกเก่งขึ้นเนาะอันนี้ผมคิดได้แบบนี้เนาะโอเคอ่ะอ่ะถ้าส่วนตัวผมแนะนำเลยคือ ถ้าเล่นมาสายปลุกลูกน้องเนี่ย เราจะใช้ skill ระเบิดศพไปด้วย เราใช้ Cruise Explosion ไปด้วย แล้วก็ skill นี้อ่ะ ไม่กิน mana เยอะมาก ถ้าเรามี rune insert เนี่ย เราจะได้ไม่อาจจะไม่ต้องเปลือง การใช้ mana มาก ในการใช้ skill ระเบิดศพเนาะ โอเค ก็ถ้าส่วนตัวผมแนะนำก็คือจะใช้ insert ดีกว่า insert ให้เลเวลสิบเจ็ดหรือสิบห้าก็ได้ครับ เออแต่ว่าให้เป็น insert อืม ส่วน ชุด ก็ แนะนำเป็น smoke เพราะว่า smoke เนี่ย พอเราขึ้นเริ่มขึ้น Nightmare เนาะมันจะลบ resist เรา ทีเนี้ยถ้า resist เราน้อยเนี่ย ลูกน้องก็จะตายง่าย ถ้าเรามี item เพิ่ม resist แนะนำเป็นใส่เป็น smoke หรือไม่ก็เป็น Treasury แต่ส่วนตัวผม smoke จะทำง่าย เพราะมันใช้ rune น้อย แต่ถ้าลก lucky เลยทำเชส Treasury ไปก็โอเคนะครับ ในช่วงต้นเนี่ย ในช่วงของ normal nightmare เนาะเราไม่จำเป็นที่จะต้องหา item ให้มันเลิศหรูอะไรมากมายเนาะเราใช้เพื่อให้เอา all resist เอาค่า เอาค่า all resist มานำก่อน โอเค ส่วนถ้าได้ Treasury เลยเนี่ยก็โอเค ลูกน้องเราก็จะ เถื่อนขึ้นเยอะเลย เพราะว่ามันมี skill fade แล้วก็ตีเร็วด้วย อ่ะโอเค นี่ก็ชุดเนาะก็มาส่วนของหัวของหมวกเนาะถ้าหมวกเนี่ย ถ้าแนะนำไปต้นเกมเราอาจจะใช้พวกที่มา เป็น item ที่หมวกบวก strength อะครับให้ ให้เราใส่ insert ได้ ได้เร็ว หรือไม่ก็หาดูดเลือดไปเลย ประมาณนี้ครับอ่า item ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็มาดูในส่วนของออร่าเนาะ ออร่าเนี่ย ออร่าในช่วงต้นเกม ในช่วง normal นะ อ่าไม่ไม่จำเป็นเท่าไหร่ อ่า แต่พอขึ้น Nightmare เนี่ยอ่าส่วนตัวผมแนะนำเป็นออร่าไหม ที่เป็นรูป รูปหมัดเนี่ย เพราะกระดูก กระดูกเราจะตีแรง เพราะการเล่น Necro สาย summon เนี่ย เราก็บุกระเบิดศพอะเนาะ ศพแรกสำคัญที่สุด เพราะถ้าเรามีศพแรกอะเราระเบิดศพปุ้มปุ้มศพต่อไปมันก็จะตามมาเรื่อยๆเนาะโอเค ที่อัพเป็นออร่าไหมเนี่ย เพราะมันลูกน้องเราก็จะโหดด้วยก็จะแทงแรงด้วย กระดูกเราก็จะตีแรง ประมาณนี้ครับ อืม ประมาณนี้ แล้วก็ ส่วนที่ว่าถ้าแบบ จะลองไปเล่นเป็น เอ่อเป็น Holy Feast ก็ได้นะครับ อ่ะแต่ส่วนตัวผมไม่เล่นเนาะโอเค ส่วนตัวผมจะเล่นที่ ออร่าไม้ไปเลยเพราะผม ต้องการที่จะมีศพแรกให้เร็ว โอเค โอเคครับก็ เป็นสองคำถาม ที่คิดว่า เออ นี่ตอบในมุมผมเนาะโอเค แล้วถ้าใครมีคำแนะนำที่ดีกว่านี้ก็สามารถ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อ่าโอเคก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะ เป็นประโยชน์สำหรับคุณ นะครับที่เข้ามาเล่นหรืออาจจะยังงงๆว่าเฮ้ยเราแบบเฮ้ยแม่งเราจะเล่นยังไงอะไรเงี้ยก็ฝากกดติดตามฝากกดหัวใจ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อผมจะได้มี กำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ดีๆเพื่อคุณเนาะอ่ะโอเค ก็ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยเนาะอ่ะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับ